อุ้ยเสียงดังมากเลย เดี๋ยวเบาเสียงก่อนแป๊บหนึ่ง <laughs> โอ้ เกือบแล้วเชียว ฮ่าแป๊บหนึ่งแล้วกันเนาะ 1 ทุ่มตรงเป๊ะใช่ไหม เฮ้ยเสียงไงวะเนี่ย นั่นก็เดินก็ได้อะ ฆ่ามาแล้ว อาจจะเป็นช่องตัวเองนี่หว่า นี่มันช่องตัวเองนี่หว่า หุย โอเคครับ อาเคมาชิเตโอเมเดโตนะครับผมไม่มีชนะนะครับ แปลว่าสวัสดีปีใหม่นะครับผม อาเคมาชิเต โอเมเดโต โฮเบบีชนะนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Roblox The Forge นะครับผม วันนี้นะครับผมก็ที่ ก็จะกลับมาแล้วนะครับผม กลับมาทำช่องฮันซับปกติอีกครั้งนะครับผม ซึ่ง หายนานมากนะครับผม หายนานสุดๆไปเลยนะครับผม เมื่อก่อนเนื่องจากว่ามีเครียดเยอะ พี่เนี่ยเครียดเยอะมากที่สุดในโลกนี้นะครับผม มาเล่นเกม The Forge นะครับ มาทำฟาร์มเรื่อยๆนะครับผม วันนี้เป็นวันที่หนึ่งเฮ้ยเจอ เดี๋ยว อย่าพึ่ง เฮ้ย โอ้ my god เดี๋ยวอย่าพึ่ง อ้าว what the hell เฮ้ยขอแล้วกันนะขอจองพี่ก่อนนะ ใจเย็น ขอจองพี่ก่อนนะ เฮ้ยขอจอง ขอจองพี่ก่อนพี่แกมาทำไมเฮ้ยเดี๋ยว สตัน นี่แน่ นี่แน่ ฟาร์มหน่อยเถอะ skeleton สปาวทำไมวะเนี่ย เฮ้ย ขอเปลี่ยนอาวุธก่อนนะกันนะ โอเล่ฟอร์ส จะต้องหาก่อนนะ มีดาบเฮ้ยเดี๋ยวนี่คืออะไรอ่ะเกาะ สองแล้วก็ดึงใช่ไหม อยู่ไหนวะเอาเฮ้ยมันหายไปไหนวะเนี่ย เฮ้ยเจอแล้ว อันนั้นไม่ใช่ดาบนี่หว่านั่นมันมีอิโต้นี่ นี่ไง โอ้โหสตันเลย จะโหดไปไหนเนี่ยเฮ้ย จะโหดไปไหนเนี่ยเฮ้ย โคตรเจ็บ เดี๋ยวก่อนนะกดเข้าไปที่6พี่ สักกึกหน่อยเฮ้ย ยืมยาหน่อยเถอะ โป๊ะเช็คเขาให้ หายไปแล้วเดี๋ยวไปนึงนะ ฟาร์มเรื่อยๆก่อนนะ เฮ้ยเป็นเสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยหาจังเลยอ่ะ ไดมอนด์กับอะไรวะเนี่ย เฮ้ยมันจะมาทำไม เอาเหรอ นี่แน่สเปาเรื่อยๆเลย เห็น skeleton spawn เรื่อยๆบองตรงสุดๆง่าย ปฏิ คุณราชาแห่ง ใต้หลากีสีฮองเต้เหรอ <laughs> ชื่อ ราชาแห่งใต้หลาจีสีฮองเต้ โอ้ยเป็นคนจีนเหรอ <laughs> อย่าได้เป็นคนจีนเลยเหรอ <laughs> มาเล่นเกม Roblox The Forge ให้คนดูนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึง เหยื่อนี่คือเหยื่อไง นี่แน่ นี่คือเหยื่อ <laughs> ขออนุญาตนะ โอเคฉันเห็นแล้วฉันเห็นแล้ว ฮึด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 สปานถ้าแต่ไม่ได้หมด ไม่น้องเบียว ไม่น้องเบียว ตัวอะไรก็ไม่รู้ใส่ผ้าปิดตาใส่ผ้าปิดตาด้วยเหรอ
ยืมไปขอยืมปฏิทินหน่อย
ปฏิทินเหรอ อันไหนนี่เหรอ
ปฏิทินที่พี่ไม้ให้อ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เออนี่ไงเอาไป ตัวอะไรก็ไม่รู้ใส่ผ้าปิดตา อะไรวะ พูดอะไรวะเนี่ย พูดเรื่องหรือเปล่าวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย skeleton ให้ตายเหอะไปดึง อุ้ยสแตนมิ อุ้ยสตันเลยจีวะ นี่ไงโดน หาหน่อยนะน้องที่พูดอ่ะน้องที่พิมพ์อะไรวะเนี่ยแปลกจัง พิมพ์มันแปลกมากที่สุด ภาพปิดตาอันนั้นมันภารกิจนี่ภารกิจทำ quest นะครับ ทำ quest ทำปานเรื่อยๆนะครับผม อะไรวะ อาจารย์โมโล นี่ก็จะใหม่ละเดี๋ยว นี่ไง โอเจโจแรงว่ะ เจโจ จากฮีโต้แรงมาก พี่โนบอกว่าตัวก็ไม่รู้ใส่ผ้าปิดตา น้องพูดมันแปลกๆเลย น้องพูดแปลกๆ อย่าที่แปลกๆนะครับผม อันนั้นก็เป็นภารกิจครับผมน่าจะเป็นอาจารย์โบโล เซนเจ เฮ้ยใครเคาะมันวะ เซนเจโบโลนะครับ ที่ใส่ผ้าปิดตาไหนนั่นคือเซนเจโบโล เอา โอเคเลเวล เท่าไหร่นะ23 2เนาะ มีละ สตันเลยโคตรเจ็บ เฮ้ย เดี๋ยวนะนี่มันดาบอะไรเนี่ย ทำไมมันโหดน่ะ ฟอลเชียนเฮ้ยดาบโหดมากเลยเหมือนฮุก้าเลยอะ ดาบไอ้นั่นอะ ดาบไอ้นั่นอะเหมือนฮุก้าเลยอะ จากในเรื่องนี้เรื่องการ์ตูนอนิเมะในต่างโลก มาดูนี่นี่คือดาบ นี่คือดาบเนาะ อันนี้คือดาบ เหมือนจากในเรื่องต่างโลกเลยอ่ะ เฮ้ยเหยื่อเอามาเฮียตัวสิ ขอมา ไม่ต้องเลยเดี๋ยวก็ไป ขอ สตันเลยโคตรเจ็บ ดาบโคตรโหดเว้ย ดาบฮุก้าโคตรโหด เฮ้ยโอ้โหเป็นบทเป็นตัวฮุก้าเปล่าวะเนี่ย โคตรเจ็บ เรียบร้อยเลย อ้าวอันนี้ใครวะเนี่ย <laughs> พอตื่นแล้วนี่ใครเนี่ย ใหม่แล้วนะ <laughs> ไปเดี๋ยวไปเอ็นชานก่อนแป๊บหนึ่ง สวัสดีครับ คนดูน้อยเกินไม่เป็นไรหรอก อย่างน้อยก็ ต้องอดทนไปเรื่อยๆ อ้าว what อ้าวเดี๋ยวก็ต้องไป อ่ะ what the ขอกดทีสิ เต็มหรือยังนะ อ่ะแล้วทำไมเป็น5อันวะเนี่ย เฮ้ยเต็มแล้วนี่วะ เวรกรรมแป๊บนึง แป๊บนึงขออนุญาตกันนอกเป็นครับของ ครับมัวใช่มา โอ้โหตาฉันเริ่มเจ็บ ตาของฉันเริ่มเจ็บแล้ว เริ่มเจ็บอีกขั้นหนึ่ง อุ้ยมันมีของด้วยเหรอ ใครทำอะไรวะเนี่ย ต้องเอาอุปกรณ์ไปขายดีกว่า เอาไปขายให้ วู <laughs> อาจารย์วูสวัสดี ขอดิ้วหน่อย เอานี่ หมัดเหล็กเนาะ เอาไว้ เอากางเกงก็ตาบ รับเปีย งั้นเอาไปเลย 370.06 โอเค โอเค งั้นนี่ใครเนี่ย งั้นนี่ใครเนี่ย <laughs> ไหนขอดูไป ครับกล่อง ครับกล่องอันนี้ชั้นโหนี่หว่า เอา อะไรนะเอาซิลเวอร์มาใส่ก่อน เพิ่มมาใส่ก่อนเอาเมทิสเอาไม่ทำอะไรอ่ะ อันนั้นไม่เคยเห็นมาก่อนนะ แร่อะไรก็ไม่รู้เก็บไว้ก่อน2 3ใช่ป่ะ ลาพีลาซูรี่เอาไป เฮ้ยนี่ คือกรอบนี่ อะไรวะคอโบ เอากล่องนี้กันเนาะ มาเริ่ม โหยากชะมันเลย ยากชะมันเลย มาเกาะ เฮ้ยมันเกาะนี่หว่าเฮ้ย เฮ้ยใจเย็น เฮ้ยอย่าเพิ่งรีบ เธอไปก่อนให้มันเธอไป เอาพลาด เอาพลาดสอง พลาดหนึ่งพลาดสองอีก เจ้านี่มัน804โอ้ยขาสูงก็ดีนะ เอาเรื่องอยู่ ต่อไปนะก็จะเป็นอาวุธ เอาอันไหนก่อนดีกว่า ไม่ต้องดีกว่าเอาไว้เป็นครับแน่ เฮ้ยมันเหมือนกันหรือเปล่าวะเนี่ย เฮ้ยเจโจ โอ้ my god please เรื่องเกาะสีฟ้าเนี่ยไอ้ชอบอ่ะ เอ้ยผมชอบเลยนี่หว่าเกาะสีฟ้าเนี่ย มาเดี๋ยวทำ quest แรกก่อน เดี๋ยวมานะ ไปโลกหนึ่งก่อนเอ้ยมีโลกสามนี่หว่า โลกสามไม่ทำอะไรอ่ะ มีโลกสามด้วย เอาไว้ไปไหนดีกว่า ไปโลกแรกดีกว่าแป๊บหนึ่ง ขออนุญาตสักพัก <sighs> มาละ กลับมาทำฟาร์มต่อทีหนึ่ง อันเท่าไหร่นะ สวัสดีครับไม่ได้เจอนานเลยครับ ไปขุดแร่หินก่อนแป๊บนึง 5